สวัสดีค่ะอ่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อถูทูค่ะ อยู่โรงเรียนโยธินม.5 ค่ะ
ค่ะ รู้จักสถาบัน EDU ได้ยังไงคะ
ก็จริงๆมันอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านนะคะ แล้วก็แบบเรียนมาตั้งแต่ป.2 แล้วก็เลยแบบเรียนมาจนถึงตอนนี้ค่ะ
อ๋อ เรียนมาตั้งแต่ป.2 แล้วตอนนี้อยู่ม
ม .5
.5 ก็ยังเรียนที่ EDU อยู่โอ้เรียนมายาวนานมากนะคะ
ก็ยังเรียนอยู่ ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนที่ EDU ลูก
คือตอนแรกคุณแม่แค่จะแบบให้พัฒนาภาษาอังกฤษเฉยๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็แบบเรียนแบบทุกวิชา แล้วก็ติวสอบเข้าด้วย แล้วก็แบบก็เลยเรียนมาเรียนเรียนเรียนมาเรื่อยๆใช่
อืม จุดเปลี่ยนที่ได้มาเรียนกับ EDU คืออะไรลูก
เหมือนทำให้แบบขยันมากขึ้นแบบได้อ่านหนังสือมากขึ้น แล้วก็แบบทำให้ชอบวิชาอื่นๆมากขึ้น
อ๋อโอเคอ่ะอยากจะฝากอะไรถึง
ใช่
EDU สักหน่อยลูก
ก็ สุดยอดค่ะเป็นคนสถาบันที่ดีมากสุดยอด
โอเค ขอบคุณค่ะ